ใช้กฎหมายหลายบทมุ่งกดขี่ สร้างอัปรีย์จนเปอะไม่เคอะเขิน จนกฎหมายหลายฉบับฉีกยับเยิน หลังถูกเมินคุณค่าถูกท้าทาย อำนาจนี้นี่หรือของประชา ถูกลดค่าความถูกต้องน่าใจหาย ร่วมกันเปลี่ยนแปลงไปก่อนจะสาย คืนกระจายอำนาจสู่ประชา เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพครับ กระผมนายว Worawit Jaikla หัวหน้าทีมโรงเรียนมัธยมบ้านบางกะปิทีมที่2 จากบทกลอนที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นนั้น สะท้อนให้เห็นว่าอำนาจอธิปไตยควรเป็นของปวงชนตามวิถีประชาธิปไตยอย่างแท้จริง รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 ในหมวดแนวนโยบายแห่งรัฐ ได้บัญญัติแนวทางการมีส่วนร่วมของประชาชนไว้ โดยประชาชนสามารถเข้าไปตรวจสอบและมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการภาครัฐได้ในส่วนของอำนาจนิติบัญญัติและอำนาจบริหาร เช่น การเสนอกฎหมาย แต่ในส่วนอำนาจตุลาการนั้นยังมีข้อจำกัดให้ประชาชนเข้าไปมีส่วนร่วม โดยมาตรา 188 บัญญัติไว้ว่า การพิจารณาพิพากษาอรรถคดีเป็นอำนาจของศาล ซึ่งต้องดำเนินให้เป็นไปตามกฎหมาย และในพระปรมาภิไธยของพระมหากษัตริย์ ผู้พิพากษาและตุลาการย่อมมีอิสระในการพิจารณาพิพากษาอรรถคดีตามรัฐธรรมนูญ และกฎหมายให้เป็นไปโดยรวดเร็วเป็นธรรม และปราศจากอคติทั้งปวง แต่ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านคงเกิดความรู้สึกคัดค้านอยู่ในใจ เมื่อได้ทราบผลในการตัดสินคดีในบางคดี ว่าทำไมผลถึงออกมาเป็นแบบนี้ ฉะนั้นจากญัตติที่ว่าท่านมีความเห็นอย่างไรกับคำกล่าวที่ว่าศาลไทยควรใช้ระบบลูกขุน ทีมของผมเห็นด้วยอย่างยิ่งครับ เนื่องจากระบบลูกขุนเป็นระบบที่เปิดโอกาสให้ประชาชนที่เป็นเจ้าของอธิปไตยโดยหลักนิติรัฐนิติธรรม เข้ามามีส่วนร่วมในการพิจารณาคดี โดยประชาชนจะเป็นผู้ตัดสินว่าจำเลยมีความผิดหรือไม่ โดยคณะลูกขุนนั้นก็คือคณะบุคคล ซึ่งคัดเลือกจากสามัญชนปกติ โดยอาจจะเป็นชาวบ้านในท้องที่ ซึ่งประกอบอาชีพที่แตกต่างกันออกไป โดยทางนี้เชื่อว่าบุคคลธรรมดาสามัญนั้น มีความสามารถในการวินิจฉัยแยกแยะข้อเท็จจริง ดังนั้นประชาชนควรมีสิทธิ์ครับ โดยเหตุผลที่พวกเราสนับสนุนให้ศาลไทยมีคณะลูกขุนคือ 1. ข้อแรกนะครับนั่นก็คือประเทศไทยปกครองแบบระบอบประชาธิปไตย จึงควรให้ประชาชนเข้าไปมีส่วนร่วม 2. เป็นการสะท้อนมุมมองของประชาชนที่ทำหน้าที่เป็นคณะลูกขุน และ 3. ผู้ปฏิบัติหน้าที่ลูกขุนยังไม่มีความเข้าใจในข้อกฎหมาย จึงไม่สามารถหาช่องว่างของกฎหมายเพื่อให้จำเลยหนีความผิด และสาเหตุที่ผมได้กล่าวไปนี้ จึงเป็นการสนับสนุนว่าศาลไทยควรมีระบบลูกขุน เพื่อผดุงความยุติธรรมตามหลักวิถีประชาธิปไตยอย่างแท้จริงครับ ขอบคุณครับ
เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพครับ กระผมนายธนพัฒน์ศักดิ์สงฆ์ผู้สนับสนุนคนที่ 1 จากทีมโรงเรียนมัธยมบ้านบางกะปิทีม 2 ครับ ระบบลูกขุนถูกใช้กันอย่างแพร่หลาย ในประเทศที่มีรูปแบบการปกครองแบบประชาธิปไตย ซึ่งเป็นระบอบที่นานาประเทศให้การยอมรับ ประเทศไทยของเราเองก็มีระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขมาตั้งแต่พุทธศักราช 2475 นับถึงปีนี้ก็รวมจะ 100 ปีแล้วนะครับ แต่เหตุใดกันระบบลูกขุนจึงยังไม่ถูกนำมาใช้ในประเทศไทยเสียที ผมคิดว่าระบบลูกขุนจะส่งเสริมความเป็นประชาธิปไตย เป็นการเปิดโอกาสให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในระบบตุลาการ เป็นการตรวจสอบการทำงานของฝ่ายตุลาการได้อีกทางหนึ่งครับ หากระบบลูกขุนถูกใช้ในประเทศไทย ผมคิดว่าระบบตุลาการของไทยต้องได้รับการยอมรับอย่างแน่นอนครับ ทุกวันนี้เราฟังข่าวเกี่ยวกับการตัดสินคดีความในหลาย ๆ ครั้ง คงเกิดความรู้สึกไม่ถูกใจ เกิดความสงสัยในการตัดสินคดีความในหลาย ๆ ครั้ง เนื่องจากประเทศไทยใช้กฎหมายแบบลายลักษณ์อักษร แต่ในการพิจารณาตัดสินศาลก็ต้องตีความไปตามตัวอักษร การกระทำความผิดในบางครั้ง มันก็มีสาเหตุของการกระทำความผิดที่แตกต่างกันออกไปครับ เช่น การขโมยของ เขาอาจจะขโมยของเพราะความคึกคะนอง เพราะเขาตกงาน หรือเพราะเขายากจนไม่มีเงินจะไปเลี้ยงดูลูก สาเหตุของการกระทำความผิดที่แตกต่างกันออกไป เขาควรได้รับโทษที่แตกต่างกันหรือเปล่าครับ หลายคนขาดโอกาสทางสังคม มีฐานะยากจน แต่ไม่ใช่เพราะเขาขี้เกียจไม่ขยันทำงานนะครับ หลายคนก็ทำแล้วครับ แต่มันก็ไม่รวยสักที มันเป็นความผิดของเขา หรือเป็นเพราะสังคมที่มีส่วนทำให้เขาเป็นแบบนี้ครับ การได้คนธรรมดาทั่วไปในการช่วยตัดสินคดีความ มันต้องได้มุมมองที่เพิ่มขึ้นครับ กว่าการให้ผู้พิพากษาตัดสินคดีความเพียงลำพัง ประชาชนทั่วไปที่เป็นคนหาเช้ากินค่ำเขาย่อมมีความเข้าใจในตัวผู้กระทำความผิด ว่าเขาต้องการก่อคดีเพราะอะไร เป็นการสะท้อนมุมมองของประชาชนในด้านสามัญสำนึก ด้านศีลธรรม ด้านจริยธรรม ในสังคมครับ นโยบายของรัฐหลายๆอย่างก็ยังไม่ตอบสนองความต้องการของประชาชน เช่น ระบบการขนส่งของไทยก็ยังไม่พัฒนา รถเมล์ก็เก่า ร้อนก็ร้อน นั่นเป็นเพราะนักการเมืองที่แก้ไขปัญหาไม่มีความเข้าใจ หรือเขายังไม่เคยขึ้นรถเมล์ด้วยซ้ำครับ การตัดสินคดีความก็เช่นกันครับ ผู้พิพากษาตัดสินคดีความเพียงลำพัง อาจขัดต่อสามัญสำนึกของคนในสังคมส่วนใหญ่ เพราะเขาไม่เข้าใจในมุมมองของผู้กระทำความผิด ว่าเขาต้องการก่อคดีเพราะอะไร แต่ต้องตัดสินคดีความไปตามบทบัญญัติในทางกฎหมาย ฉะนั้นการมีระบบลูกขุนในประเทศไทยจะช่วยแก้ปัญหานี้ได้อย่างแน่นอนครับ ขอบคุณครับ
เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ ดิฉันนางสาวสวรักษ์หอมมาก ผู้สนับสนุนคนที่2จากทีม โรงเรียนมัธยมบ้านบางกะปิทีมที่2ค่ะ ดิฉันได้ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับคดีของแอมไซยาไนด์มันน่ากลัวมากเลยนะคะ ที่ผู้กระทำความผิดใช้ช่องว่างในทางกฎหมาย ในการหาไซยาไนด์ที่สามารถสั่งซื้อได้ทางออนไลน์ มาใช้ก่อเหตุจนทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก กฎหมายของไทยหลายฉบับ มีความล้าสมัยไม่ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกในยุคโลกาภิวัตน์ที่เทคโนโลยีความทันสมัยต่างๆ เปลี่ยนแปลงโลกของเราอย่างรวดเร็ว การก่อคดีบางคดีก็อาศัยช่องว่างในทางกฎหมาย ในการก่อเหตุ เช่น การมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ หรือการฉ้อโกง หลอกลวงทางออนไลน์ ประเทศไทยมีกลุ่มบุคคลที่เป็นผู้มีอิทธิพล กลุ่มอุปถัมภ์ก็เยอะ กลุ่มนายทุนก็หลากหลาย เขาเหล่านี้มีความพร้อมและมีโอกาสมากกว่าคนทั่วไป จึงมักจะอาศัยช่องว่างในทางกฎหมาย ในการกระทำความผิด และทำให้ตนเองพ้นจากความผิดได้ การตัดสินคดีความของไทยจะตัดสินเกินไปกว่าที่กฎหมายบัญญัติไว้ไม่ได้หรอกค่ะ ฉะนั้นหลายคดีที่ผลออกมา คนมีอำนาจมากมักจะรอด ซึ่งประชาชนทั่วๆไปขัดใจค่ะ ไม่ผิดกฎหมาย แต่บางครั้งมันก็ผิดในทางสามัญสำนึก เราจะให้คนในสังคมไทยเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆหรอคะ จะให้คนมีอำนาจมากใช้ช่องว่างในทางกฎหมาย เอาเปรียบคนอื่นแบบนี้ไปเรื่อยๆ หรือ ระบบลูกขุนแบบประเทศญี่ปุ่นนั้นเรียกว่า ระบบไซบันอิน ซึ่งก็คือการเลือกประชาชนทั่วไปที่ไม่รู้ข้อกฎหมาย เข้ามามีส่วนร่วมในระบบลูกขุนนี่แหละค่ะ จะเป็นการแก้ปัญหาที่ผู้มีอำนาจมากชอบใช้ช่องว่างในทางกฎหมาย มาทำให้ตนเองพ้นจากความผิด คนที่ไม่รู้ข้อกฎหมายเขาย่อมไม่รู้เรื่องช่องว่างในทางกฎหมาย เพราะฉะนั้นเขาก็จะตัดสินคดีความไปตามคุณธรรมจริยธรรมทำให้เกิดความยุติธรรมในการตัดสินคดีความมากขึ้น ด้วยเหตุนี้ดิฉันคิดว่าระบบลูกขุนจึงมีความสำคัญและควรทำให้เกิดขึ้นในประเทศไทยค่ะ ขอบคุณค่ะ